สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ่ำ อัมรินทร์ภูมิใจลูกสาววัย 18 ขึ้นเป็นเสาหลัก อ่ำ อัมรินทร์โด่งดังที่สุดกับประเด็นต้องเจอมรสุมชีวิต จนต้องหย่ากับภรรยาเพราะมีหนี้ 26 ล้านไว้เงียบๆเพราะเป็นห่วงบุตรสาว ถามว่าหลายคนไม่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น จอยกล่าวว่าถ้าให้จอยระบุว่าเป็นเพราะอะไรคงจะยาก จอยว่าทุกๆคนที่มีชีวิตคู่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ต่อให้เป็นแฟนกันเฉยๆน่าจะทราบดีว่าเวลาเราอยู่กับใครก็ให้ชิดกันมากๆ มันย่อมต้องมีปัญหาอยู่แล้ว ถามว่าเสียดายเวลาไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่เสียดายเลย เพราะการแต่งงานคือมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเรามีแอลลี่อ่ำเผยว่าก่อนหน้านั้นเรามีปัญหากันจนกระทั่งตัดขาดกัน ซึ่งนี่เป็นเรื่องราวของการผิดพลาด แต่ตนก็มาคิดได้และได้ตัดสินใจบวชตนสัญญาว่าจะไม่ทวงคืนอะไร และทำให้คุณจอยมีความสุขมากที่สุด คุณจอยเองก็ดีกับตนมาก เห็นบุตรสาวคือเรามีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ โดยแม่จอยให้การดูแลอบรมและ support ทุกอย่างที่เขาอยากจะทำในสิ่งที่เขาฝัน ถามว่ายังมีหนี้สินที่ต้องจ่ายอยู่อีกไหมอ่ำกล่าวว่ามีครับ แต่ทุกวันนี้ก็ทยอยจ่ายอยู่เรื่อยๆ เจ้าหนี้เขาเข้าใจผมดี ถามว่าตังค์ที่ติดเขาอีกเยอะไหม เจ้าตัวกล่าวว่าก็เยอะครับ แต่ไม่เยอะมากสบายมากครับ จริงๆสิ่งนี้มันก็เหมือนเรามีสติมีสมาธิมากกว่าเดิม
ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News
ขอบคุณครับ